โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมตอนนี้ผมมีปัญหาเพราะว่าอาหารอุ้ยโหเราเจอแอปเปิลพอดีเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวกินก่อนครับกินก่อน ครับผมโอเคโอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็น ครับผมโอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเอ้าของหายไปไหนหมดอ่ะ โอ้ ของหายหมดเลยคุณผู้ชมครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับสู่รายการ Victorycast นั่นเองรายการที่ทำให้คุณเรียนรู้สิ่งพร้อมพวกเราอยู่กับผม Victorycast นั่นเองเกมท่านกำลังรับชมตอนนี้คือเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้เรามีปัญหาเพราะว่า ผมว่า ตอนก่อนเราออกไปนี่ผมได้ทำการเซฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ว่าตอนนี้เรามีปัญหาใหญ่ก็คือตอนนี้ของที่เรามีอยู่เนี่ยหายไปแล้วนะครับผมเราต้องทำการหาของใหม่อู้หูแมงมุมโอ้ตอนนี้ผมไม่อยากจะมีศัตรูกับใครเลยนะผมตอนนี้เช้าพอดีนะผมซึ่งเราได้ทำการโหลด mod เพิ่มเติมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองโอ้โหตรงนี้ ไม่อยากจะเชื่อคุณผู้ชมว่าตอนนี้เราเจอแหล่งอาหารใหญ่บึกเลยนะผมโอ้โหเราเจอหมูเจอแกะโอ้โหแกะมี3ตัวพอดีเลยนะผมมี4ตัวนะผมอย่างนี้เราก็สามารถทำนะผมในส่วนของเตียงนอนได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้นะผมเราได้ทำการดาวน์โหลด mod มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมนั่นคือเจ้า mod Craft Guide นั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้เราเล่นอยู่ในส่วนของเวอร์ชัน 1.7.10 นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราทำดาบก่อนเนาะ เดี๋ยวก่อนนะผมตอนนี้เราขอทำดาบก่อนเพราะว่าไม้มันไม่ค่อยสำคัญเลยแต่ว่าตอนนี้เราต้องการเนื้อซะส่วนใหญ่นะครับผมแกะเลยก็ได้เอาจัดมานะครับผมคงไม่มีเวลาว่างอุ้ยเฮีย ผมคงไม่มีเวลาว่างที่จะทำที่ตัดขนแกะนะครับผมนะตอนนี้ว่าเราต้องการขนแกะอย่างมากเลยนะครับผม3บล็อกก็แหละเนาะ ตอนนี้เราได้มา1บล็อกแล้วครับผมโอ้หมู เป็นของข้า โอเคนะครับผมตอนนี้เราจะ หั่นหมูทั้งหมดนะฮะตอนนี้เราอยู่ใกล้กับลาวานะผมเราต้องเดินอย่างท่วงทีโอเคได้ตัวที่2ตัวที่3นะครับผม โอเคได้เนื้อได้เราได้โอ้ยเราได้เนื้อเยอะแล้วนะฮะเดี๋ยวเราเหลือไว้แค่นี้ก่อนละกันเนาะนะผมซึ่งตอนนี้ผมมีปัญหาใหญ่เพราะว่าตอนเราเข้ามาเนี่ยนะผมเราไม่ได้ ของเราหายนะผมเราก็ต้องทำการทำใหม่นั่นเองนะครับผมเอาสติ๊กเรามีแล้วนี่ว่ะจะครับใหม่วะ อ๋อผมจะทำในส่วนของ เอ้าไม้ไม่พอคุณผู้ชมเราจะทำนะผมที่ตัดต้นไม้นะฮะแต่ว่าตอนนี้ เรามีปัญหาใหญ่มากเพราะว่า อาหารเราไม่มีอาหารเรามีแล้วแต่ว่าของหายหมดเลยนะผมพวกบล็อกอะไรที่เราได้ทำการเก็บไว้นะฮะ ก็หายหมด โชคร้ายจะโชคร้ายหรือโชคดีก็ไม่รู้เนาะก็คือเราได้อาหารแต่ว่าเราเสียสิ่ง ส่วนหนึ่งที่มันเป็นสิ่งใหญ่มาก ออกไปนั่นเองนะครับผม โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเริ่มต้นหาใหม่ได้นะครับผม โอเคอ้าวโถอยู่ข้างบนอีกให้ตายเถอะนะครับผมแต่ว่าโหเราถือว่าเราโชคดีมากนะผมว่าเราออกมาปุ๊บแล้วเราเจอในส่วนของ Apple เลยนะผมทำให้ Apple เนี่ยถือว่าช่วยชีวิตเราในครั้งนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราทำ ขวานนะครับผมแล้วก็ pickaxe นะครับผม pickaxe นี่อยู่แล้วเพราะเราต้อง ขุดดินเอ้ยขุดหินนะฮะ เนี่ยใกล้ๆนี่เลยอุ้ยไม่ใช่ จัดไปครับ โอเคโอ้โหอยู่ใกล้น้ำด้วยนะผม ตอนนี้ผมคิดว่าเราน่าจะอยู่บนเกาะนะผมเป็นเกาะที่ไม่มีอะไรเลยนะผมอาหารคือแบบเราต้องรักษาให้ได้มากที่สุดแล้วก็ต้องได้ทรัพยากรที่น้อยที่สุดเพราะว่าตอนนี้เราเหมือนกับว่าอาหารเนี่ยเรามีอยู่แม็กแค่นี้นะผมผมว่าเราต้องไปเปิดบ้านใหม่กันแล้วแหละครับผมถ้าเกิดเราไม่ไปเปิดเนี่ยผมเกรงว่าเราจะไม่เหลืออะไรเลยนะฮะ ปลูกต้นไม้ทดแทนปลูกต้นไม้ทดแทนปลูกต้นไม้ทดแทนรู้สึกว่าตรงนี้จะโดนในส่วนของลาวานะผมเผาไหม้กันไปเยอะเลยทีเดียวนะฮะ โอเค โต๊ะครับนี้เราทิ้งเลยก็ได้นะคุณผู้ชมเพราะว่ามันเฮ้ยเดี๋ยวก่อนดีกว่าเราเก็บไว้ดีกว่าคุณผู้ชมนะผมแต่ว่าภายในบ้านเราเนี่ยมีอยู่แล้วแหละแต่ว่าเราเก็บไว้หน่อยแล้วกันเนาะเมื่อกี้ผมคิดว่าผมเจอแมงมุมนะ ฮึบ แต่ว่าเจ้าแมงมุมคงหายไปแล้วโอ้โหโชคดีไปนะฮะ ด้านล่างนี้คงมีแร่อะไรมากมายให้เราขุดค้นกันอยู่แน่นอนนะผม โอเคเดี๋ยวต่อไปเราจะต้องทำในส่วนของกล่องเก็บของกันแล้วแหละนะผมต้องทำจริงๆจังๆแล้วเนี่ยโอ้โหเพราะว่าโคล่าเราหายไปเยอะเลยนะไฟโอ้โหไฟก็หายนะผมแต่ว่าโคล่านี่ไม่ค่อยเคร่งครัดอะไรมากมายเพราะว่าโคล่านี่เรามีเยอะเหมือนกันนะครับผม แต่ต่อไปเราต้องเอา pickaxe ใช่ไหม หาที่ขุดก่อนตรงนี้เลยแล้วกัน โอเคนะผมในส่วนของไฟเดี๋ยวเราไปขุดโคล่าตรงนู้นก็ได้นะฮะ โอเคตอนนี้เราได้ pickaxe มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปเดี๋ยวเราจะทำเป็นกล่องเก็บของ โอเคเอาอันเดียวก็น่าจะพอแล้วนะผมว่าเพราะว่าตอนนี้ของเราไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะผมอะไรที่ไม่เป็นไม้ๆเดี๋ยวเราก็เก็บใส่กล่องไปก่อนนะฮะ โอเคแล้วเราก็เหลืออยู่แค่นี้ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเราต้องเอาหินอีกนะผมเราต้องเอาหินอีก แต่ว่าตอนนี้เราได้เราได้ขนแกะมาแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราทำเป็นเตียงนอนก่อนเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยว อันนี้เราจะทำอะไรนะ ดาบ ใช่ ดาบ ปึ๊บ ต่อไปก็ทำในส่วนของขวานนะครับผม อันนี้ผมว่าเราน่าจะได้สิ่งที่แบบเป็นประโยชน์สำคัญกับเรามากแล้วนะผม เนื้อ โอเค เนื้อนี่ อ๋อ เหลือเนื้อเดี๋ยวเราเผาเลยนะผม เนื้อเดี๋ยวเราเผาเลย ที่เหลือก็เก็บเข้ากล่องไปก่อนนะผม ว่าเดี๋ยวมันหายอีกนี่โห เคร่งเครียดมากนะ <laughs> หายอีกนี่เครียดนะ โอเค เดี๋ยวเราไปขุดเจ้าโคล่ากันก่อนนะครับ ว้าว โห โคล่ามันช่างเยอะอะไรอย่างนี้นะผม ตรงนี้โคล่าหมดเลยใช่ไหม โอเค โอ้ย แต่ดีนะผมที่ EXP ของเรายังอยู่นะEXP อยู่ก็ยังดี ขุดไป เอ๊ะ ผมอยากถามคุณผู้ชมว่าคราฟไก่นี่ใช้ยังไงนะ <laughs> รีวิวเองลืมเองด้วยนะ เพราะว่าเรารีวิวมาหลายอย่างนะครับผม แต่ว่าคราฟไก่นี่ตัวอะไรนะ ตัว G ปะ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะ น่าจะตัว G นะครับผม ใช่หรือเปล่าวะ โอ้ ใช่ด้วยครับผม ตัว G โอเคนะผม ตอนนี้เราก็รู้แล้ว เดี๋ยวต่อไปเราจะทำเป็นที่นอนเลยนะผม เพราะว่าในส่วนของ Minecraft Hardcore เนี่ย ผมไม่รู้นะว่าผมคิดไปเองหรือเปล่า แต่ผมว่า Minecraft Hardcore เนี่ยมันดึกเร็วนะ หรือว่าเราทำอะไรอย่างอื่นเยอะไปหรือเปล่า จนทำให้เราลืมตัวเวลาอะไรประมาณนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ อุ้ย ตัวอะไร เฮ้ย เมื่อกี้ผมว่าผมเห็นตัวอะไรในนี้นะคุณผู้ชม เฮ้ย หลอนแล้ววะเนี่ย <laughs> หลอน หลอน หลอนจัด หลอนจัด โอเคนะผม แถวนี้คงไม่ค่อยมีอะไรมากนะ เราต้องไปลาวาแถวนู้นนะ แต่ว่าตอนนี้เราต้องเก็บแร่ให้ได้มากที่สุดนะผม โอ้โห ไอรอนเราก็หายใช่ไหมคุณผู้ชม โอ้โห พลาดมากอะ่ะ ความจริงถ้าเกิดเรามี iron อยู่นี่คือแบบ iron ยังช่วยเราได้นะฮะ แต่ว่าตอนนี้ iron ไม่อยู่แล้ว เอาสักประมาณ 6 ไปแล้วกันเนาะ ต่อไปเดี๋ยวเราต้องทำในส่วนของคบเพลิงนะผม ว่าเดี๋ยวมันมืดอีก อึ๊บ อึ๊บ โอเค ได้ 8 อัน 8 อันผมเกรงว่าจะไม่พอนะครับ โอเค โอเค 24 อันไปแล้วกัน โคล่าก็เก็บไว้นะผม ตอนนี้เราก็รอเวลาให้แบบเนื้อมันออกมานะผม แต่ว่าระหว่างที่เรารอเดี๋ยวเราลองไปสำรวจรอบๆตรงนี้ดีกว่าว่าเราจะไปทางไหนดีนะครับผม เพราะตอนนี้มันเพิ่งเช้าเองเนาะ ยังไม่มืด ยังไม่มืด ผมกะว่าผมจะไปตรงนี้นะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะไปถูกหรือเปล่า แต่ผมกะว่าพรุ่งนี้ถ้าเกิดมันมืดแล้วเนี่ย ผมกะว่าเดี๋ยวเราจะนั่งล่องเรือไปทางนู้นกันนะครับผม แต่ว่าระหว่างนี้เราต้องหาแร่อะไรให้มันได้มากที่สุดนะครับผม ตรงนี้เราก็ยังไม่ได้เดินใช่ไหม โอเค แต่ผมเกรงว่าตรงนี้จะไม่ค่อยมีอะไรนะคุณผู้ชมเนาะ แล้วตรงนู้นล่ะ เฮ้ย ตรงนู้นผมก็ไม่ได้ไป โอเค เดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านก่อน เดี๋ยวเราจะไปทำการคราฟเรือกันนะครับผม แต่ว่าตอนนี้เรามีเตียงนอนแล้วโถเราไม่เครียดอะไรมากมาย เพราะว่าเดี๋ยวมืดปุ๊บเราก็นอนเลยนะครับ โอ้โห อาหารหมดพอดีเป๊ะ อุ้ยนั่นหมู หมูน้อยแสนน่ารักนะผม ทางลงบ้านก็ยัง <laughs> เหมือนเดิม ถ้าเกิดของมันอยู่เนี่ย ผมกะว่าผมจะทำทางลงบ้านให้มันดีกว่านี้นะคุณผู้ชม แต่ว่าตอนเนี้ยมันไม่มีหมอนเนี่ย เอ้ย มันไม่มีของนะผม ทำให้เราทำไม่ได้นะผม ทำยังไง ผมว่าทำถูกนะ ถูกด้วย ปึ๊บ ปับ นะผม โอ้โห ได้เยอะแล้ว พอ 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 โอ้ได้เยอะมากคุณผู้ชม เก็บไว้นะฮะ ของมีค่าเก็บไว้นะผม โอเค นอนเลย ชื่อ อุ้ย ฝันดีครับผม อุ้ย เช้าแล้ว <laughs> เช้าเร็วชิบเป่งเลย นอนยังไม่ถึง10วิเลยมั้งคุณผู้ชม โอเค เราต้องใช้อาหารให้แบบประหยัดที่สุดนะครับผม ต่อไปอย่างที่เราพูดเมื่อสักครู่นี้คือเราจะทำเรือใช่ไหม ทำเรือ โอเคครับผม เรือนี่ทำไงอย่างนี้ปะ อ้าว ไม่ใช่ อย่างเงี้ย อ้าว ถูกด้วยคุณผู้ชม โอเคผม ถ้าเกิดเราไปเรือนี่ผมเกรงว่ามันอาจจะมีปัญหาก็คือเรือล่ม <laughs> แน่นอนเรือล่มนะผม เพราะว่าผมชอบ hardcore อะไรประมาณนี้ด้วยนะผม เดี๋ยวเรือล่มแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวเราไปแบบตัวเปล่ามีแค่อุปกรณ์ไปก็พอ ฟ้าบ เมื่อกี้ที่เราจะไปตรงไหน ตรงนู้นใช่ไหมคุณผู้ชม เพราะว่าเมื่อกี้เราเห็นเกาะอยู่นะฮะ โอเค ไปกันเลย อุ้ย ผมเกรงว่าผมจะกระโดดข้ามไม่ได้นะฮะ เอ้ย จริงๆ เมื่อกี้เราก็ออกจากหน้าบ้านก็ได้เนาะ <laughs> เราก็ล่อนมานะผม โอเค ไปเรื่อยๆครับ อย่าบอกนะว่ามันไม่มีอะไรคุณผู้ชม โอ้ โอ้ แหลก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  โอ้โห ไม่มีอะไรเลยครับ กลับนบัดนาวเลยคุณผู้ชม มันไม่มีอะไร งั้นเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตรงลาวากันดีกว่า ว่าข้างๆลาวาจะมีไอรอนอะไรประมาณนี้ก็ได้ มี iron ก็ดีนะ แต่ว่าเราเอาเรือไปจอดไว้ที่บ้านดีกว่า ว่า โอ้โห ตรงนี้ใกล้ๆกันแค่นี้เอง รู้สึกว่าเรามาไว <laughs> เบรก เบรก เบรกหน่อย เบรกหน่อย เอียด โอ้โห ยิ่งกว่าเดอะฟาสอีกคุณผู้ชม โอเคครับ อ้าว แตกเลย โอเค ไม่เป็นไรนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตรงลาวากันดีกว่าครับผมว่ามันจะมีอะไรมั่ง มันจะมีแบบ iron diamond อะไรอย่างงี้นะครับผม ก็จะได้ดีไป อึ๊บ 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 หวังว่าคงไม่เจอ monster อีกนะฮะ มันไม่โอเค มันไม่โอเค ตอนนี้ของเราไม่โอเคมากนะครับผม เราเจอแต่โคล่าน่ะสิ โอ้โห เราต้องทำการกดชิปตลอดเวลานะผม เพราะว่ากลัวพลาดตกมาก โอ้โห iron หน่อยก็ดีนะ เราต้องขุดดูข้างๆนะผม เผื่อมันมีอะไร โอ้ iron หน่อยก็ดีนะ สักนิดนึงก็ยังโอเคอะ iron อะ ผมว่าตรงนี้มันน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะฮะ iron หน่อย นี่เรียกร้องมากเลยเนี่ย iron เนี่ย คือแบบเราอยากทำชุดกันมากเลยคุณผู้ชม เพราะว่าเรากะว่าเราจะไปโลกภายนอกกันนะผม เผื่อโลกภายนอกมันมีอะไรด้วยนะฮะ ผมว่าฝั่งนี้มันไม่มีอะไรวะ ไม่ได้ไม่ได้ ฝั่งนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยมั้งคุณผู้ชม เฮ้ย โอ้โห เรามีถ้ำอีกเหรอ ว้าว โอ้ย ผมว่ามันมืดอะ เราต้องกลับไปเอาคบเพลิงกันหน่อยแล้วแหละ แล้วผม โอ้ย แกะ แสนน่ารัก ฮึบ อึบ ปุ๊บ เดี๋ยวเราจะกลับไปเอาคบเพลิงนะครับผม แล้วก็ไปตะลุยตรงนั้นกันว่ามันจะมีอะไรบ้าง อาจจะมี iron โอ้โห นี่ผม แล้วเรื่องอะไร iron มากเลยนะ <laughs> อยากได้ iron เป็นที่สุดนะผม อยากทำดาบ อยากทำชุดนะผม ถ้าเกิดไม่เจอก็ไม่เป็นไร ผมว่าในนี้มันก็น่าจะมีแหละ แต่ว่าผมไม่ทราบเหมือนกันว่ามันจะไปอยู่ตรงไหน นั่นแหละประเด็นนะฮะ โอเค เก็บ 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 โอเค เหลือแค่นี้พอ ไปกันเลยนะผม let's go ไม่ใช่ว่ามืดอีกนะคุณผู้ชม ถ้าเกิดมืดอีกนี่ก็กลับยากเลยอย่างนี้ ดูพระอาทิตย์ก่อน โอ้ย พระอาทิตย์ยังอยู่ตรงกลางอยู่เลยคุณผู้ชม ยังไม่ไปไหน โอ้ย พระอาทิตย์ยังไม่ถึงกลางหัวเลย แปลว่ายังไม่เที่ยง นะผม อันนี้เป็นศาสตร์นะฮะ พระอาทิตย์ยังไม่กลางหัว ถ้าเกิดกลางหัวนี่แสดงว่าเที่ยงอะไรอย่างนี้นะครับผม ตรงนี้ใช่ไหม โอเค ปักมาตั้งแต่ต้นเลยคุณผู้ชม ปัก ปัก อุ้ย มีสองทางไม่ใช่ ขวาและซ้ายดี ปักก่อน ไม่มีอ่ะ นั่นน่ะสิ ไม่มีครับ ว้าว iron ครับ ใช่ไหม น่าจะ iron นะ ใช่ปะ มันคือ iron ครับผม โอ้โห เราเจอ6ก้อนเนี่ย โอ้ย เยอะกว่านั้นอีก ขุดก่อน ขุดก่อน โอเค โอ้โห เราเจอ อย่างน้อยก็6ก้อนแล้ววะ ยังไง อย่างน้อยก็ดีแหละคุณผู้ชม ที่แบบเราเจอ6ก้อนนะฮะ ข้างในนี้ไม่คิดจะมีอีกแล้วเหรอ มีหน่อยก็ดีนะ มีเราสักนิดหนึ่งก็โอเค ปึ๊บ ผมว่าด้านในนี้คงจะไม่มีแล้วนะครับ เราออกกันดีกว่าคุณผู้ชม อันนี้ก็ปักไว้อย่างนี้แล้วกันเนาะ โอเค เราได้ iron มา8ก้อน ว้าว ได้มา8ก้อนนี้ก็ถือว่าเยอะนะครับ เดี๋ยวเราเอา iron เนี่ย ไปทำการแปรรูปนะครับผมมาเป็นก้อน แล้วก็ไปทำ ผมว่าจะทำดาบก่อนนะ เพราะว่าดาบมันต้องใช้อยู่แล้วแหละดาบเนี่ย มันขาดไม่ได้ดาบ โอเค ตกใจ <laughs> ตกใจบ้านตนเองนะฮะ จึ๊บจึ๊บโอเค อ๋อต้องแปรรูปก่อน เอาเจ้าโคล่าออกมาครับผม โคล่าสักประมาณ6อันก็พอนะครับผม แล้วสุดท้ายก็คือเราจะต้องรอเวลานะครับผมรอเวลาให้มันเช้าอีกรอบหนึ่งนะครับผมแล้วเราก็จะออกไปทางหน้าบ้านเราว่าหน้าบ้านเราเนี่ยมันจะมีอะไรมั่งนะครับผม คือเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่านะ แต่ผมคิดว่าผมจะไปทางนู้นนะ เดี๋ยวเราค่อยปรับการมองเห็นระยะไกลนะผม ถ้าเกิดเราไม่ปรับนี่เกรงว่าเราจะมีปัญหา ปึ๊บ โอเค ปรับระยะไกลนะผม สักประมาณ 12 นะผม frame rate เต็มไปเลย โอเค ต้องรอสักครู่หนึ่งเพราะว่าให้มันปรับรูปทัศน์นะครับผมวิสัยทัศน์เริ่มแหลกแล้วเริ่มแหลก <laughs> เริ่มแหลกนิดนึงนะผมภาพเริ่มช้า ไหนดูซิ ใกล้มืดแล้วคุณผู้ชม นะผมจุดหมายของเราอยู่ข้างหน้านะผมไม่เอื้อม อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะมืดแล้วจะมืดแล้วมืดยังมืดยัง นี่ผมตื่นเต้นมากเลยเนี่ยคือมันมืดมากคือเราจะได้ออกจากเกาะนรกนี้สักทีนะเพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยอาหารก็ไม่มีแร่ก็ไม่มีนะผม เอ้ยแร่พอมีแต่ว่าอาหารไม่มีเนี่ยสิประเด็นถึงจะมีแร่แต่ไม่มีอาหารก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะครับ โอเคได้ EXP ด้วย งานนึงโอเค มาเดี๋ยวเรามาทำดาบกันเลยนะฮะเฮ้ยนี่ มีสติ๊ก โอเค เก็บไว้อันนี้ก็เก็บไว้นะผม เก็บไว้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 ให้หมดนะฮะเดี๋ยว พร้อมที่จะย้ายถิ่นฐานนะผมเรามี iron นะ ทำไมดาบ iron กับดาบหินมันไม่ต่างกันเลยวะคุณผู้ชมผมว่ามันไม่ต่างกันนะ นี่มันก็มืดช้าจริงๆโอเคโอ้คิดถึงทุกคนเลย <laughs> คิดถึงทุกคนเลยนะครับ แหม เดี๋ยวตรงนี้สิ ผมว่าตรงนี้เอาจริงๆผมไม่คิดว่ามันจะมีแร่อะไรสักอย่างเลยนะคุณผู้ชมเพราะมันดูแบบเฉยๆอ่ะมันไม่มีอะไรเลยนะครับผมตรงนู้นก็เป็นทรายปกตินะครับผมเกาะทราย นะฮะ แหมทำไมรอบนี้อาหารลดช้ามากคุณผู้ชมพอมารอบแรกนะโหลดเอาลดเอานะฮะ ถ้าเกิดเรามองในน้ำนี่ มันจะมีอะไรให้เราค้นหาไหม โอ้โหมืดตึ๊บ ฟ้าสว่างเลยฮะ มองภายนอกนี่ไม่เห็นอะไรเลยนะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนั่นมันอะไร ทำไมเมื่อกี้ผมไม่เห็นวะ นั่นคุณผู้ชมตรงนั้น ผมเห็นต้นไม้ครับ ผมเห็นต้นไม้ใช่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 ต้นไม้เราพร้อมที่จะย้ายถิ่นฐานแน่นอนเลยเพราะเจอต้นไม้เมื่อกี้นะผมแต่ว่าเราต้องรอให้มันมืดก่อนนะเพราะว่าถ้าเกิดเราไปตอนดึกๆดื่นๆเนี่ยนะผมเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยนะครับผมมืดยังมืดยังมืดยังเมื่อไหร่จะมืดวะ เมื่อไหร่มันจะมืด เมื่อไหร่มันจะมืดเนี่ยคุณผู้ชม โอ้โหเราพร้อมแล้วผมเมื่อกี้เห็นต้นไม้ผมดีใจเลย นะผม เห็นต้นไม้แสดงว่ามันต้องมีแบบแหล่งแร่ธาตุอะไรอย่างนี้ใช่ปะล่ะ น่ะโอ้โหคุณผู้ชม นั่นโอ้โห วู้ฮู้ โอเค เดี๋ยวเราไปตรงนั้นเลยครับผมโอเคเริ่มมืดแล้ว จากลากันนะนะตอนนี้นะผมเจ้าเกาะบ้าอย่างนี้ โอเค คราวหน้าผมสัญญาว่าผมจะทำทางลงบ้านให้มันดีกว่านี้นะครับผมจะไม่ให้มัน ทนทุกข์ทรมานแบบนี้นะผมโอ้โหมันไม่มีอะไรเลยเฮ้ยไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราเอา pickaxe มาก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมกะว่าผมจะไปขุดหินหน่อยนะ จะเอาหินไว้เยอะๆนะครับอุ๊ย เมื่อกี้คุณผู้ชมได้ยินเหมือนผมไหม นั่น นั่น นั่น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 ได้ยินมาหมดเลยมาหมดเลยมาหมดเลยไม่โอเคแล้ว นะผมนอน ยังนอนไม่ได้อีกเหรอโอ้โห เมื่อไหร่มันจะ มืดจริงๆพอไม่อยากให้มืดนะมืดจังเอ้ยเอ้ยเริ่มมืดแล้วเริ่มมืดแล้ว กลับมานอนเลยฮะ หวังว่าระหว่างนอนคงไม่มีอะไรนะครับผม โอ้โหมันยังนอนไม่ได้อีกคุณผู้ชม อะไรมันจะปานนี้ ผมว่ามันก็น่าจะนอนได้นะ มันยังไม่ดึกอีกเหรอเนี่ย ใน Minecraft นี่ดึกสุดนี่มัน ดึกสุดของมันนี่คือกี่โมงครับคุณผู้ชม เนี่ยมันก็เริ่มมืดแล้วเนี่ย ยังบอกว่ายังไม่โอเคอีกเหรอ ผมอยากรู้จริงคุณผู้ชมว่าไอ้ ตรงแถวๆเนี้ยมันจะมีอะไรให้เราแบบค้นหามั่ง เผื่อเจอแบบไอรอนเว้ยเฮ้ย นั่นพูดปุ๊บเจอปั๊บคุณผู้ชมเจอไอรอนเฉย เดี๋ยวก่อน เราได้ คบเพลิงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับว้าบโอ้โหขุดปุ๊บเจอ พูดปุ๊บเจอปั๊บนะผมขุดเลยขุดเลยก็เจอนะฮะโอ้โหมาเป็นแหล่งครับ รู้สึกว่าเราได้ยินเสียงซอมบี้นะผมแล้วก็แมงมุมอยู่ใกล้ๆนี้นะผม ว้าวอุ้ยเราได้มาอีก6ก้อนครับ ลองขุดรอบๆซิเผื่อมันอาจจะมีอะไรก็ได้ โอ้ยผมว่าผมยิ่งขุดผมยิ่งใกล้กับแมงใยแมงมุมอะไรประมาณนี้นะ นั่นผมว่าใกล้อีกแล้วเนี่ย เจ้าเอ๋มีอะไรไหม ไม่มีแล้วแหละคุณผู้ชมผมว่า มืดแล้วโอเค ได้เวลานอนแล้ว เดี๋ยวก่อนครับผมก่อนนอน นะฮะ ไอรอนปักไว้ โคล่ามา โอเคนอนเลยแล้วผมบ๊ายบายฝันดี เดี๋ยวคืนต่อไปนี่ <laughs> ยังพูดไม่ทันขาดคำเลยผมกะว่าผมบอกว่าผมเนี่ยกะว่าจะทำการคราฟเรือแล้วก็ลองไปดูก่อนนะผมว่ามันมีอะไรมั่งเดี๋ยวเพื่อแบบได้เจอแหล่งที่ดีอะไรประมาณนี้นะผม เอาดาบมาไว้อย่างเดียวขออาหาร สักอันหนึ่งก็พอ รู้สึกหิว โอเคครับไปกันเลยเดี๋ยวเราลองไปดูก่อนนะผมว่ามันจะมีอะไรมั่งนะผม วับวับ ชวบ หวังว่าซอมบี้นี่คงไปกันหมดแล้วนะ ฮึบ ไปเลย let's go โอ้โห ทำไมเราไม่เกิดตรงนั้นนะคุณผู้ชมทำไมเราต้องมาเกิดตรงนี้ด้วยนะฮะ โอเคอย่างน้อยมันก็เป็นเกาะแหละแต่ว่ามันก็เป็นเกาะที่มันใหญ่กว่า ใหญ่อะมันก็ ก็ใหญ่แหละเนาะ เดี๋ยวลองดูรอบๆก่อนนะผม นี่มันมีทางไปด้วย ชิบหายละ <laughs> ชิบหายละวนกลับก่อนวนกลับก่อน วืบ นะผมแต่ว่าเราก็เจอแหล่งโอเคแล้วนะผมอย่างน้อยมันก็ใหญ่กว่าตรงนั้นอะนะผมมันก็มี น่าจะมีพันธุ์พืชนะ มันเจอแต่ดินว่ะคุณผู้ชมมันไม่เจออะไรเลยอู้แหลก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  อู้แหลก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  อู้แหลกแหลก ยิ่งเล่นยิ่งแหลกคุณผู้ชม อาจจะเป็นเพราะว่าเราปรับไกลเกินไปแล้ว frame rate สูงสุดเลย ก็เป็นได้นะครับผม โอเคผมว่าตรงนี้ก็ ก็ได้อยู่นะผมก็ได้อยู่ โอเคมันก็เป็นเกาะที่ใหญ่นะครับผม โอเคครับผมก็สำหรับ part นี้นะผมก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะผมที่อยู่ดูมานะผมก็สำหรับ part นี้นะผมใครชอบ part นี้ก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และสุดท้ายเลยอย่าลืมกดตามหรือกด Subscribe นั่นเองนะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนั่นเองก็ไม่พลาดติดตามคลิปใหม่ๆของเราด้วยนั่นเองนะครับผมก็วันนี้ Victorycast ก็ขอลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ